ตอนนี้ เดี๋ยวคุณหลวงจะแชร์หน้าจอแล้วบอกด้วยนะครับว่ามันขึ้นหรือไม่ขึ้นอย่างไรนะครับ
ครับผม
มาละ ครูจะเก็บถึงใบงานที่3นะครับ4ยังไม่ต้องทำนะครับ ตอนนี้มีส่งมาแล้ว5คนสำหรับม 5/11 นะครับ13ยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูอันนี้กันก่อนนะฮะ เรามาดูอันแรกนะครับโจทย์เขาให้ทำอะไร ดูโจทย์ให้เข้าใจนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดกล้องนิดนึงนะลูกนะครับ ใบงานที่3เป็นใบงานที่เกี่ยวกับวิชาภาษาอังกฤษนะครับ เรื่อง present continuous tense นะครับมันจะอยู่ในยูนิตที่2นะครับ อันนี้เป็นการทบทวนนะครับเป็นการรีวิวว่านักเรียนมีความเข้าใจแค่ไหนนะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ การอ่านนะครับ read and find นะครับอ่านแล้วก็ค้นหา ข้อมูลในเรื่องอะไรฮะเขาบอกว่า find the future arrangement with write them in the boxes นะครับ เขาให้หา ภารกิจนะครับหรือกิจกรรมในอนาคตนะครับซึ่งวางแผนเอาไว้เนี่ย and write them in the boxes นะครับแล้วก็นำเอากิจกรรมเหล่านี้เนี่ยที่เราเรียนหาได้นะครับ เอาไปเขียนใน กรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งครูโด่งทำไว้ให้แล้วนะครับ เป็นตารางนะครับ นักเรียนเรามาดู นักเรียนต้องจำให้ได้ก่อนนะครับว่าโครงสร้างของ present continuous เนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้าง โครงสร้างของ present continuous จะประกอบด้วย verb to be นะครับ บวกด้วยกริยาแท้ซึ่งเติม ing นะครับ ดังนั้นเนี่ยโครงสร้างก็จะเป็น ถ้าแตกย่อยออกมาแล้วโครงสร้างของ present continuous นะครับ ก็จะเป็น subject ประธานบวกด้วย is am are บวกด้วย verb ซึ่งเติม ing ในตระกูลของ present continuous เนี่ยจะมีอยู่ 2 ความหมาย ความหมายแรกก็คือใช้กับกิจกรรมที่กำลังกระทำอยู่ดำเนินการอยู่ ณช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับ ในปัจจุบัน และการกระทำนั้นต้องเป็นการกระทำที่ทำไมลูก เกิดขึ้นเฉพาะหน้าและมีความต่อเนื่อง และจบลงในอนาคตนะครับ แต่ตอนกระทำอยู่เนี่ยต้องกระทำอย่างต่อเนื่องนะในกิจกรรมนั้นนะครับ กระทำหยุดหยุดนี่ไม่ใช่นะครับ ทำทำหยุดหยุดนี่ไม่ถือว่าเป็น present continuous นะครับ continuous เนี่ยต้องต่อเนื่องอย่างเดียวนะครับ นักเรียนแล้วก็อีกความหมายหนึ่งนะครับ ในส่วนของ present continuous เรานำ present continuous ในโครงสร้างเมื่อกี้เนี่ย เอามาใช้บอก future arrangement นะครับ บอกถึง การเตรียมตัวกิจกรรมที่ต้องเตรียมตัวทำในอนาคตซึ่งเราทำไมลูกวางแผนเอาไว้แล้วนะครับ และกิจกรรมเหล่านั้นทำไมครับลูก ต้องเกิดขึ้นนะครับ มีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงนะครับ มีความเป็นไปได้สูงนะครับ เรามาดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นการวางแผนนี่นะครับ เรามาดูในส่วนของ reading ข้างล่างนะครับ หาโครงสร้างให้เจอนะครับ โจทย์ให้มา ในตัวอย่างนะครับใน example ให้มาบอกว่า I am seeing my friends นะครับ เราจะเห็นได้ว่าโครงสร้างตรงนี้เนี่ย ประกอบด้วยอะไรลูก
To be อะครับ
นะครับ am นะครับลูก am บวกด้วยกริยาซึ่งเติม ing เห็นไหมเขาจึงขีดนักเรียนเห็น ing ตรงไหนนักเรียน ขีดเส้นใต้เลยนะครับ เห็นไหมอันแรกเขา seeing นะครับ seeing my friend ครับ ออกไปหาเพื่อนนะครับ ไปพบปะพบเจอเพื่อนนะครับ รอคอยเพื่อน รอเพื่อนอยู่นะครับ เพื่อที่จะไปไหนลูก We are going to the cinema วางแผนไปแล้วว่าจะไปไหนครับ
ดูหนัง
โรงหนัง
ไปโรงหนังกัน สิ่งที่เราต้องขีดก็คือขีดตรงนี้ ขีดตรงกริยาซึ่งเติม ing ครับ แล้วก็ arrangement ที่เขาต้องทำเนี่ยนะครับ
Going
ขีดยาวเลย อันนี้ก็ขีดตรง going to the cinema ยาวไปเลยนะครับ ต่อมาเนื่องจากมันเป็น future arrangement เป็นการวางแผนในอนาคต สิ่งเหล่านี้ยังไม่เกิดขึ้นทั้งสิ้นนะครับ เห็นไหมเขาต่อมาเขาบอกว่า on Tuesday นะครับ ในวันอังคาร สิ่งที่เราต้องขีดก็คือขีดอะไรลูก ขีดโครงสร้างของมัน สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวคืออะไรฮะ Visiting my grandparents ครับ ไปเยี่ยมปู่ย่าตายายนะครับ ไปเยี่ยมปู่ย่าตายายคำว่า grandparent มาจากคำว่า grand แปลว่ายิ่งใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับ มหาศาล parent แปลว่าพ่อแม่ ใหญ่กว่าพ่อแม่ก็คือปู่ย่านั่นเองนะครับ ตายายก็ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่เรียนต้องขีดตรงนี้เลยครับ visiting my grandparents นะครับ นี่คือโครงสร้างของตระกูล continuous be ข้างหน้าไม่ต้องขีดนะครับ verb to be นี่มันผันไปได้เรื่อยๆนะครับ เอา future arrangement ที่เรียนต้องขีดตรงนี้ ต่อมา on Wednesday ในวันพุธ จะทำอะไรต่อครับ
I'm playing tennis.
I'm playing tennis นะครับ with my older brother นะครับ เล่นเทนนิสกับพี่ชายนะครับ นี่คือการวางแผน สิ่งที่เรียนต้องขีดก็คือขีดตรงนี้ playing tennis with my older brother ขีดเอาไว้ก่อนนะลูกเดี๋ยวค่อยไปเขียนเติมเอาในตารางข้างหลังนะครับ
Order.
ในบล็อกที่ให้ไว้เป็นตารางสี่เหลี่ยมนะครับ ต่อมานะครับ on Thursday ในวันพฤหัสครับ จะทำอะไรต่อครับ future arrangement ของประโยคนี้คืออะไรอ่ะ
My parents are taking me to the
Taking me to dentist ไปเที่ยวไหน ไปไหน เขาไปไหนเนี่ย ไปเที่ยวหรือเปล่าเนี่ย
หมอฟันนะครับ
ไปพบหมอฟันนะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวไปเจ็บตัวนะครับ <laughs> โอเคนะครับ สิ่งที่เราต้องขีดก็คือ taking me to the dentist นะครับ ต่อมาครับลูก on Friday อ่ะ
อืม
กิจกรรมต้องทำคืออะไรฮะ
ปาร์ตี้วันเกิด
นะครับ เราก็ทำไมฮะ having a party for her birthday นี่คือสิ่งที่ต้องขีดครับลูกนะครับ มีเท่านี้เองนะฮะ ฟังทันกันไหมครับ
ครับอันนี้ทั้งหมดนี้เขาเรียกว่า continuous ใช่ไหมครับ
เขาเรียกว่า continuous เขาเรียก present continuous ครับ present continuous แบบ in the future ใช้เล่าเรื่องราวที่ทำไมลูกกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเป็นการวางแผนครับลูกนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้มันยังไม่เกิดนี่ใช่ไหมครับ
ครับ
สิ่งเหล่านี้มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้น เป็นการวางแผนว่าเราจะต้องทำสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ในแต่ละวันนะครับ ไปจนถึง Friday ไปถึงวันศุกร์เนี่ยต้องทำอะไรบ้าง present continuous สามารถบอกเรื่องราวในอนาคตได้ครับลูกนะครับ แต่ถามว่ามันใช้แทน future simple ได้ไหม ใช้แทน future simple ได้ในบางเรื่องครับ บางเรื่องไม่ได้ครับ เช่นกริยาบางตัวที่ครูโด่งสอนไปแล้ว stative verb เนี่ย มันเขียนอยู่ในรูปของตระกูล continuous ไม่ได้ มันทำไมลูกต้องเอาไปเขียนในรูปของ present simple tense เท่านั้นนะครับ บางตัวมันเขียนอยู่ในรูปของอนาคตเนี่ยมันใช้แทน future ไม่ได้100%นะครับลูก แต่สิ่งเหล่านี้ถ้าเราเขียนขึ้นมาในเรื่องของกิจกรรมเนี่ย มันทำไมลูก มันดีกว่า future simple ตรงที่มันทำไมฮะ เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นแน่นอนครับ เข้าใจไหมครับลูกนะครับ เช่นครูโด่งบอกว่า it will be rain เนี่ยอ๋อมันฝนมันจะตกแน่นอนเลยอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ตกก็ได้ครับ แต่ถ้าครูโด่งบอกว่าอะไรฮะ It's going to rain ครับ ฝนตกแน่ๆแหละนะครับ มันกำลังมาแล้ว ตก100%ครับแบบนี้ เข้าใจไหมลูกนะครับ
อืม
ความเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับ
อืมอันนี้ก็คือการแบบว่ามันเกิดขึ้นแบบเกือบ100%อะไรประมาณนี้ป่ะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับลูก ใช่ครับ Tomorrow เช่นครูโดบอก tomorrow I am playing football with my friend พรุ่งนี้ฉันจะเล่นบอลกับเพื่อนเล่นแน่ครับ เล่นแน่นอนฮะไม่เปลี่ยนแปลงครับลูกนะครับเพราะนัดกันไว้แล้วครับ ถ้าครูโด่งบอกว่า I will playing football with my friend tomorrow พรุ่งนี้จะเล่นบอลกับเพื่อน แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา อาจจะไม่เล่นก็ได้ครับ เข้าใจไหมลูก แต่ถ้าอันแรกเนี่ยไม่ว่าฝนตกฟ้าร้องยังไงก็ต้องเล่นให้ได้นะครับ
ครับ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น เป็นลักษณะแบบนี้เข้าใจไหมลูก
ครับและไอ้ถ้าสมมติว่ามันว่าไม่ได้แบบว่าเกิดขึ้นแบบว่าไม่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับมันคืออะไรนะครับ
เออ ถ้าไม่แน่นอนเอาไปใช้ในรูปของไอ้นู่นดีกว่า ไปใช้ใน tense ของ future simple ดีกว่า will บวกด้วย verb ช่องที่หนึ่งแปลว่าจะนะครับ
อ๋อครับ
แต่ถ้าอันนี้นี่เกิดขึ้น100%เพราะว่ามันทำไมลูกวางแผนเอาไว้แล้วเห็นไหมมันเป็น future arrangement มันไม่ใช่ future เฉยๆครับ
อ๋อก็คือเราต้อง
future arrangement คือ
ประโยคอีกทีหนึ่ง
วางแผน ใช่ต้องดูประโยคอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเรานัดแนะนัดหมายกับใครไว้แล้วเนี่ย ต้องทำให้ได้ครับลูกนะครับ ก็จะต้องใช้ tense อย่างนี้ ใช้รูปประโยคแบบนี้ แต่ถ้าเราพูดลอยๆขึ้นมานะครับ ว่าจะทำนู่นจะทำนี่ แต่ว่าอาจจะไม่100%นะครับ จะเกิดขึ้นก็ได้ ไม่เกิดขึ้นก็ได้ future simple ครับแบบนั้นนะฮะเข้าใจไหมลูก
ครับ
อ่ะโอเค เดี๋ยวครูโด่งต่ออีกนิดนึงนะครับ นักเรียนก็เอาไอ้ประโยคเมื่อกี้ที่ครูโด่งให้ขีดเนี่ย มาเขียนในตารางนะครับไม่ต้องเอาประธานมาใส่ไม่ต้องเอา verb to be มาใส่ เอาตรงที่เป็นกริยาเติม ing แล้วยาวด้วยประโยคของเขาอะเอามาใส่ได้เลยเข้าใจไหมลูก
ครับ
โอเคเดี๋ยวดูต่อนะ อันนี้ ส่วนตรงนี้เขาให้จับคู่นะครับ ให้ match them up นะครับจับคู่ให้มันเกิดมีความเหมาะสมนะครับเขาบอกว่า match the arrangement and how they were organized ครับ นี่คือสิ่ง ด้านซ้ายมือคือ arrangement สิ่งที่วางแผนเอาไว้ ว่าทำไมลูก ว่าจะทำ อีกด้านหนึ่งทำไมลูกเราต้องจัดการ คำว่า organize แปลว่าจัดการเราต้องจัดการสิ่งเหล่านี้เนี่ยอย่างไรให้มันสัมพันธ์กับ arrangement ที่เราต้องการจะใช้นะครับ เช่น I am playing โทษที I am flying to Spain for a holiday นะครับ จะบินไปที่ไหนครับ
สเปน
บินไปสเปน
ในหยุด
ในวันหยุดสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวก็คืออะไรครับเราต้องจัดการกับสิ่งเหล่านี้ยังไงจะไปสเปนเนี่ย
เหรอ
เราก็ต้องไป ทำไมครับลูกซื้อตั๋วเครื่องบินเห็นไหมลูกต้องมีตั๋วเครื่องบินก่อน I have got the plane นะครับ ticket ก่อนนะครับ เห็นไหมให้มันสัมพันธ์กันเข้าใจไหมลูก
ครับ
ต่อมา I am playing basketball with my friend tomorrow ฉันจะเล่นบาสเกตบอลกับเพื่อนในวันพรุ่งนี้สิ่งที่เราต้องเตรียมอะไรกันครับลูก พบเจอกันที่ไหนครับ
อืม
เราจะต้องทำไมลูกนัดแนะนัดหมายเจอกันที่สนามนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อ2เนี่ยมันจึงไปตรงกับข้อนี้ครับ We agreed to meet at the court ครับ คำว่า court แปลว่าสนาม ไปเจอกันที่คอร์ตนะครับไปพบกันที่นั่นนะครับ ต้องนัด คือเราจะเล่นบาสเกตบอลต้องทำไมลูกต้องนัดกันเอ้ยสนามแห่งนี้นะที่เราจะทำไมลูก เราจะเล่นด้วยกัน
เจอกัน
จะเจอกันได้นะครับ นัดเล่นบาสเกตบอลจะไปเจอที่สนามบอลนะคงไม่ได้เล่นนะครับ ต่อมานะฮะ I am going to the doctor next week ครับ I'm going to the doctor next week จะไปพบหมอในสัปดาห์หน้า สิ่งที่เราต้องเตรียมอะไรครับนัดหมายกับใครครับลูกนัดหมายกับหมอครับ
ครับ
นัดหมายกับหมอหรือหมอนัดมานะครับลูก ตอบข้ออะไรครับ
I got an appointment ค่ะ
I've got an appointment นะครับ มีการนัดกันไว้แล้วนะลูกนะครับ หมอนัดนะครับ เนี่ยฉันไปไหนไม่ได้เลยเพราะว่าหมอนัด ต่อมาครับ next ครับ I'm going to โทษทีฮะผิดข้อนะครับ โอ้ตาไม่ดีแก่แล้วนะฮะ I'm meeting my friend after school แปลว่าอะไรครับ I'm meeting my friend after school จะพบ
เหมือนแบบเจอเพื่อนหลังเลิกเรียนนะครับ
เจอเพื่อนหลังเลิกเรียนพบปะสังสรรค์กันหลังเลิกเรียนเนี่ยนะครับ
We agreed
เราก็ต้องทำไมลูก
meet at
ข้อนี้แหละนะครับถ้าเรียนปกติการเขียนนาฬิกาแบบนี้เนี่ยฝรั่งเขาจะไม่เขียนนะครับ ฝรั่งเขาจะใช้เป็นPM AM อ่ะนะครับ คือฝรั่งกับไทยเนี่ยเขียนเวลาไม่เหมือนกันนะคนไทยเราใช้ประเภทแบบ 24 hours นะครับประเภทแบบ24 ชั่วโมงอ่ะนะครับ เข้าใจไหมลูก
ครับ
แต่ของฝรั่งใช้แบบ 12 hour 12 ชั่วโมง ใช้คนละแบบกันนะครับลูก แต่ของฝรั่งเนี่ยจะใช้ AM PM เข้ามาช่วย AM ก็หลังเที่ยงคืนมา PM ก็ทำไมลูกหลังเที่ยงมานะครับนับตั้งแต่เที่ยงนะครับเข้าใจไหมครับลูกนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยข้อนี้จึงตอบอะไรลูก We agreed to meet at 4 o'clock ครับ
4 o'clock.
ถามว่าทำไมคุณหลวงใช้คำว่า o'clock ครับไม่ใช้ AM PM เพราะว่า o'clock แปลว่าตรงเลย4 โมงตรงครับ แล้วเรียนการนับนาฬิกาถ้ามีคำว่าตรงเนี่ยจะใช้คำว่า
อืม
o'clock ตลอดครับเวลาต่อท้ายอ่ะ
ครับ
8 o'clock ก็คือ8 โมงตรงเป๊ะเลยนะครับ อ่ะ โอเคต่อนะครับ ต่อมา We having a barbecue at the weekend ครับ เดี๋ยวจะเล่าวัฒนธรรมของฝรั่งให้ฟังนะ การกินบาร์บีคิว ของฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้นั่งกินกันคนสองคนนะ การ have barbecue หรือการกินบาร์บีคิวของฝรั่งเนี่ยเขาต้องคนมาเยอะๆแล้วปิ้งย่างเป็นกิจกรรมแบบหนึ่งซึ่งมีความสนุกสนานน่ะ เข้าใจไหมลูก
ครับ
เขาจะไม่แอบนั่งกินกันสองคนนี่ไม่ใช่อ่ะนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนเยอะมากๆยิ่งดีครับ เขาจะทำไมลูก We
เชิญ
We invite
invited we invited
lot of
lots of people นะครับ
อืม
จะชวนคนมา เยอะๆเลยนะครับ นักเรียน ลืมบอกไปโครงสร้างตรงนี้เนี่ย บวกมันเป็นโครงสร้างแบบไหนฮะ have บวกด้วย verb ช่องที่ 3 เป็น present perfect นะครับ พูดถึงเรื่องราวในอดีตยาวมาจะถึงปัจจุบันและต่อเนื่องไปในอนาคตนะครับ เป็น present perfect แต่เน้นที่ปัจจุบันนะ อาจจะต่อเนื่องไปในอนาคตหรือเปล่านี่ไม่ตอบไม่ได้นะครับลูก แต่ปัจจุบันเนี่ย แน่นอนครับลูกนะครับ เกิดขึ้นแน่นะฮะ อ่ะต่อมา We are watching the new Superman film tonight ครับ
ดูซูเปอร์แมนตอนคืนครับ
ดูซูเปอร์แมนนะลูกนะครับ ดูหนังซูเปอร์แมนตอนใหม่นะครับลูก
แล้ว
ในคืนนี้แสดงว่ายังไม่เกิดขึ้นนะครับ เราจะต้องมีอะไรก่อนสิ่งที่เราต้อง organize กับสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ย
มีตั๋ว
มีตั๋วครับ
Ticket.
ดังนั้นเนี่ย ตอบข้ออะไรครับ
We have ticket for
We have
For 7:30 p.m.
10:30.
นะครับ 7โมงครึ่ง 7โมงครึ่งกลางคืนก็คือทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับ
อืม ก็คือเราใช้เลขถึงแค่แบบไม่เกิน12นี้ใช่ไหมครับครู
ใช่ใช่ครับใช่ ของฝรั่งเขาแค่นั้นน่ะเขานับเป็นอย่างนั้นเลยครับลูกนะครับ 19:30 น.ไม่มีนะของฝรั่งไม่ใช้นะครับ มีเมืองไทยเนี่ยใช้
ใช้เป็นแบบเซเว่นอันนี้ไปเลยอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ครับ 7:30 แต่เขารู้กันเองนะครับลูกว่ามันเกิดขึ้นตอนนั้นแน่นอนเนี่ยเพราะมันมีคำบอกคำว่า tonight อยู่ นะครับ ส่วนมากเขาจะใช้ AM PM เข้ามาช่วยนะครับ แต่เวลาภาษาพูดเนี่ย AM PM ไม่เขียนนะ ไม่พูดถึงนะครับ เราก็จะตอบอะไรฮะ We have ticket for 7:30 เจอกันทุ่ม30 นาทีเป็นที่รู้กันนะครับ เข้าใจไหมลูกนะครับ
ครับ
ต่อมาครับต่อมา My mom is helping me make a cake tomorrow.
แม่ของฉันทำไมลูก จะช่วยฉันทำเค้กในวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
สิ่งที่ต้องเตรียมคืออะไรครับ จะต้องออกไปซื้ออะไรครับ
พวกแป้งครับ
พวกแป้งต่างๆนะครับ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ
We belong to
we brought นะครับ we brought the ingredients นะครับ ingredient แปลว่าส่วนประกอบ ส่วนผสมของอาหารต่างๆเนี่ยนะครับ เราใช้คำว่า ingredient ถ้านักเรียนดูซองขนมเนี่ย มันจะเขียนเลยครับว่า ingredient ครับ
อืมครับ
ส่วนประกอบที่สำคัญสำคัญนะ สำคัญสำหรับทำเค้กก็ใช้ ingredient นะครับ เติม s เข้าไปเพราะว่ามันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ อ่ะ ต่อมา เดี๋ยววันนี้ครูโด่งอาจจะเลิกเร็วหน่อยนะครับ
ครับ
เพราะว่ามาอธิบายแค่นี้เนาะนะครับ จะไม่ขึ้นเรื่องใหม่นะสุดท้ายครับ My class is visiting a museum next week ครับ
จะไปพิพิธภัณฑ์ในอาทิตย์หน้า
ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ในอาทิตย์หน้า ต้องเตรียมตัวอย่างไรครับ organize กับสิ่งเหล่านี้อย่างไรครับ
พวกหนังสือสมุดจดอะครับ
นี่เดี๋ยวดูนะ ดูสำนวนตรงนี้ Our teacher has booked a bus ครับถ้าเรียนคำว่า book ตัวนี้แปลว่าจองนะครับ จองตั๋วนะครับ
อ๋อ
จองนะครับ แปลว่าจอง ใช้กับการจองต่างๆ จองที่เกี่ยวกับพาหนะนะครับ เข้าใจไหมลูก
อ๋อถ้าตามด้วยพวกบัสหรือว่าอะไรพวกนี้ก็คือจะเป็นการ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าอย่างอื่นก็คือจะเป็นพวกหนังสือสมุดก็ได้ใช่ไหมครับ
หนังสือสมุดเป็นคำนามครับลูกนะครับ เป็นคำนามจับต้องได้ แต่ book ตัวนี้เป็น verb นะครับ เป็นกริยานะครับ มันบอกว่าอะไรฮะ Our teacher has booked a bus ตัวนี้เป็น tense ที่เรียกว่า present perfect นะครับ พูดถึงเรื่องราวในอดีตยาวมาจนถึงปัจจุบันนะครับ แสดงว่าครูของฉันทำไมลูก จองตั๋วมาสักพักแล้วนะครับ จองตั๋วมาแล้วนะครับลูกนะครับ จองรถบัสมาให้แล้วนะครับ
อ๋อครับ
เข้าใจไหมลูก
ครับ
นี่ใครเนี่ยเป็นรูปกบในใครไว้ลูก
ใครครับ
ไอในภาพเนี้ย ในภาพที่มันอยู่ใน classroom เนี่ย อยู่ใน Meet เนี่ย เด่นชัดเลยเป็นรูปกบใครลูก
รูปผมเหรอ
ไม่รู้เป็นรูปกบแล้วทำรูปหัวใจใช่กบป่ะไม่รู้ ชื่ออะไรไม่รู้เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน แค่นี้แหละนะลูกนะครับมีหนูป่ะลูก
อ๋อ
เดี๋ยวลองเข้าไปดู
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่เขานะ บางคนก็เป็นรูปประยุทธ์อะไรเงี้ยนะครูโด่งเห็นอยู่ก็
อ๋อ
แหมพูดแล้วขึ้น ประยุทธ์ โอเคนะเดี๋ยว ดูที่ นี่ไง ปิยวันหลูอยู่ไหมลูก
อยู่ค่ะ
อ๋อเป็นรูปกบหรือเป็นรูปตัวอะไรเนี่ยหรือจระเข้อะ
กบค่ะ
อ๋อกบ
<chuckles>
เห็นเข้ามาตั้งแต่แรกๆเลยครูโด่งเห็นเข้ามาต้นๆเลยนะครับ ฟังกันทันไหมครับลูกได้ไหม
ได้เยอะเลยครับ
โอเคเอาไปทำนะลูกนะครับวันนี้เอาไปทำแล้วก็ส่งมานะครับลูกเพราะว่าครูโด่งต้องส่งคะแนนให้กับวิชาการก่อนวันที่16อะครับลูกครูโด่งจะเก็บ30คะแนนเลยนะ
ครับ
แล้วอย่างนี้ เดี๋ยวเราตกลงกันอย่างนี้ก่อน ถ้าใครขาดสักคาบสองคาบเนี่ย เดี๋ยวครูโด่งให้ไปเลยนะครับลูก ไอ้พวกนักบอลเนี่ยฝากไปบอกด้วยนะลูกพวกที่ยังไม่เข้าคลาสรูมเนี่ยหรือยังไม่ส่งงานเนี่ย พีรวัตรลองเช็คลงไปในคลาสรูมสิว่าใคร ที่มันยังไม่เข้าบ้างเพราะว่าครูโด่งมาดูแล้วไม่รู้จักอ่ะ
ได้ครับ
ลองดูให้หน่อยแล้วลองตามเพื่อนให้หน่อยนะลูกให้เขาทำอ่ะ ไอ้เวลาเรียนเนี่ยครูโด่งไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่หรอกแต่สนใจตรงงานมากกว่าถ้างานมาครบที่ครูโด่งกรอกแป๊บเดียวจบเลยครับง่าย
ครับครูโด่งครับผมขอเลขห้องคลาสรูม513อีกทีได้ไหมครับ
ครับ เดี๋ยวส่งไปให้เดี๋ยวส่งไปให้
ครับ
เดี๋ยวส่งไปให้นะ
ครับผมครับ
ไอ หนูผู้หญิงลูก เนี่ยวนิดาเหรอลูก
คะ
ฝากดูห้อง11หน่อยนะครับลูกว่าใครยังไม่เข้าบ้างนะครับลูก
ค่ะ
เพราะที่ครูโด่งไม่เคยสอนห้องพวกหนูไม่รู้จักอะนะครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็แต่ละคนเนี่ยเป็นรูปแมวรูปตัวอะไรเนี่ยมันไม่รู้จักหน้านะครับจำไม่ได้นะครับ บางคนมาแบบเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเลยก็ไม่รู้จักนะครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
โอเคฝากดูหน่อยเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเช็คชื่ออีกรอบหนึ่ง เอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็อาจจะปล่อยเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าเราหนักกันมาแทบทุกวันแล้ววันนี้ก็เน้นตรงงานนะลูกนะครับเฉลยตรงงานเนี่ย ห้องที่ครูโด่งสอนก็จะนำมาสอนแบบนี้นะครับงานที่ให้ทำนะครับลูกแล้วก็นักเรียนก็ไปทำมา เพราะว่าถ้าไม่สอนเนี่ยให้นักเรียนไปทำเลยเนี่ยบางคนเขาไม่เข้าใจครับลูกไม่เข้าใจเขาก็ไม่ทำเพราะเขาทำไม่ได้ แต่ถ้ามาแบบนี้เนี่ยเรายังพออธิบายกันได้นะครับลูกจะได้รู้ว่ามันทำยังไงเนาะนะครับ อ่ะ โอเคครับสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ Everyone see you next time thank you so much ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าสอบนะลูก
ครับ สอบได้หรือได้สอบครับ
เออสอบได้สอบได้โอ้ยเนี่ยนิดเดียว
ผมยังแบบ ยังไม่ค่อยแบบว่าแน่นเท่าไหร่
โอ้ไม่เป็นไรทำมาก่อนเลยเราจะได้รู้ว่ามันแก้ไขได้ตรงไหนนะครับเพราะว่าคะแนนเก็บเราเยอะนี่ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเสริมเข้าไปให้อ่ะโอเค
ครับ
see you next time thank you so much ครับ
ครับสวัสดีครับ